คลิปต่อไปจะเป็นการสาธิตการดับไฟกรณีที่ไฟไหม้แล้วมีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ หรือไฟประเภท C เราสามารถดับได้ทั้งการเอาเบรกเกอร์ลงและดับไฟหรือฉุกเฉิน ไม่สามารถเอาเบรกเกอร์หรือคัทเอาท์ลงได้เราก็สามารถดับเพลิงด้วยถังดับเพลิงได้ ดัง คลิปที่เราจะสาธิตต่อไปนี้นะครับ กรณีที่นะครับเราใช้ไฟฟ้าที่บ้านนะครับ เราเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อน นะครับ ไฟอาจจะติดเป็นบางตัวที่เราต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่แต่ถ้าเราใช้หลายๆอย่างพร้อมกันเช่นชาร์จโทรศัพท์ เปิดไฟฟ้าด้วยใช้ตู้เย็นใช้เตารีด หรือว่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูงๆเช่นไมโครเวฟเช่นไดร์เป่าผม อาจจะทำให้เกิด ไฟฟ้าลัดวงจรได้และเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้นะครับ พอมันเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับ อาจจะทำให้สายนะครับ ไฟฟ้าซึ่งเป็นพลาสติกหรือเป็นนะครับฉนวนไหม้ไฟลังตัวอย่างอย่างนี้นะครับพอเราใช้ไฟเกินปุ๊บนะครับ ขดลวดมันร้อนเกินไป อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ที่สายไฟได้ นะครับ ถ้าเราเอาเบรกเกอร์ลงได้นะครับ เราก็เอาเบรกเกอร์ลงนะครับ แล้วก็ดับไฟนะครับ แล้วก็ดับไฟ นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่สามารถเอาเบรกเกอร์ลงได้นะครับ แล้ว ไฟยังติดอยู่นะครับ เราก็สามารถฉีดเครื่องดับเพลิงได้เลย โดยไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องตัดกระแสไฟนะครับ ครับลักษณะนี้นะครับ ครับ จากคลิปเมื่อสักครู่นี้กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้จากไฟฟ้า การดับเพลิงที่ดีที่สุดคือการ ตัดกระแสไฟฟ้าก่อน ถ้าเรามีเครื่องดับเพลิงก็ใช้เครื่องดับเพลิงฉีดนะครับ แต่การใช้เครื่องดับเพลิงฉีดบางทีแล้ว อาจจะยังมีนะครับความร้อนจากขดลวดอยู่นะครับ อาจจะทำให้ลุกติดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการดับไฟที่ดีที่สุดก็คือนะครับเอาเบรกเกอร์ลง เอาคัทเอาท์ลงนะเราก็ยังสามารถใช้น้ำมาราดเพื่อลดอุณหภูมิของอุปกรณ์ที่ไหม้ไฟได้นะครับ